แต่เห็นอาจารย์เคยแชร์ครับว่ามีบริษัทบางที่ครับผมถ้าเป็นทีมงานกองหลังเนี่ยเริ่มมีการจะอ่าปรับเงินเดือนด้วยการที่ต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปทำโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ต้องเข้าใจว่างานกองหน้าเนี่ยงานกองหน้าคืองานเชิงกลยุทธ์ที่ที่สอดคล้องกับเป้าหมายองค์กร และเป้าหมายองค์กรไม่เคยหยุดอยู่กับที่ เช่นไม่ว่ายอดขายกำไร
อ่า
ก็คือมันเพิ่มขึ้นทุกปี มันไม่มีหรอกที่บอกเออพอแค่นี้ยกเว้นวิกฤตนะ แสดงว่าหน่วยงานกองหน้าเนี่ย
ครับ
ค่างานของเขาเนี่ยมันนำหน้าอยู่เสมอครับ การที่เอามาปรับเงินเดือนก็ถือว่ายังอะลุ่มอล่วยได้อยู่
อืม
เช่นเซลล์เนี่ยยังไงเนี่ยคุณเก่งไม่เก่งไม่รู้ปีหน้ายอดขึ้นแน่ๆฟลุกฝีมือไม่รู้แต่ปีหน้าก็ยอดขึ้นอ่ะคือคุณต้องมีความสามารถเพิ่มขึ้นประมาณนั้นครับ
ครับ
พอเป็นกองหลังงานกองหลังบางงานเขาเรียกว่ามันมี limit ของ job ก็คือดีที่สุดของที่คุณทำเสร็จถูกทันไม่ผิดกฎหมายจบแต่อยากปรับเงินเดือน ก็แสดงว่า ต้องมีอะไรที่นอกเหนือจากกองหน้า เพราะกองหน้าเขาเอาเป้าหมายซึ่งยากขึ้นทุกปีเนี่ยมาแลกกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น
ครับ
สิ่งที่ต้องเอามาแลกข้อแรกก็คือเรื่องของการนำความรู้ที่เป็นวิชาชีพของตัวเองในกองหลัง ไปช่วย support กองหน้า ให้วางตำแหน่งงานลง
ครับ
ให้เอาตัวเองคือ personal value เราสามารถไป
อืม
contribute อะไรให้กับหน่วยงานองค์กรได้อย่างไร ใครอยากขึ้นเงินเดือนเราใช่ไหม คือตัวเราไม่ใช่ job เราต้องไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเอง
อืม
เรามีทักษะเพิ่มขึ้น เรารับผิดชอบงานเพิ่มขึ้น เราทำงานได้หลากหลายขึ้น เราเอาความรู้ความสามารถเราไปช่วยหน่วยงานอื่น นี่ก็คือเป็นข้อที่เอามาแลกกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นได้ครับ ไม่งั้นทุกคนก็จะอ้างว่าก็งานเราก็จ้างมาแค่นี้จะทำอะไรเพิ่ม
อืม อืมใช่ครับ
ถูกป่ะ
ใช่
คือต้องต้องแฟร์กับหน่วยงานกองหน้าเด็ก หน่วยงานกองหน้าเนี่ยต่อให้เขาบอกก็ทุกคนทำงานตามหน้าที่ฝ่ายขายก็ทำตามหน้าที่ผลิตก็ทำตามหน้าที่แต่ไปดูหน้าที่เขาเด็กเป้าเขาโหดขึ้นทุกปีครับ
อืมอืม อืม
เออ แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูเรื่อง ระดับตำแหน่งด้วยนะผมไม่ได้หมายความว่าทุกทุกคนทุกเลเวลทุกระดับ
ครับ